อุ๊งอิ๊ง-เพื่อไทยติแบงก์ชาติอ้างไม่ให้ความร่วมมือคือล่าสุดเนี่ยเป็นกระแสโด่งดังมากถ้าเกิดใครได้ดูข่าวนะคะก็คือหลังจากไม่กี่วันก่อนเนี่ยนะคะพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขามี
พี่
การจัดอีเวนต์ใหญ่
ครับ
ชื่องานเนี่ยคือ10 เดือนที่ไม่รอทำต่อให้เต็มคือโปรเจกต์ต่างๆนั่นแหละที่เขาจะเอามาทำทั้งหลายทั้งแหล่เขาพยายามเอาออกมาพูดมัน
อืม ครับ
คนเขาบอกว่ามันเป็นเหมือนอีเวนต์อันหนึ่งที่แสดงนโยบายต่างๆออกมาของพรรคเพื่อไทย
ของพรรค อืม
ว่าจะอธิบายว่าจะเจอกับอะไรมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งในงานเนี่ยมีตัวมัมตัวแม่ตัวมารดาตัวพ่อก็มาร่วมงานกันเยอะมากมีทั้งนายกคุณเศรษฐามีคุณอุ๊งอิ๊งมีคุณเผ่าภูมิรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะแล้วก็สสพรรคอีกเยอะแยะมากมายเลยคราวนี้ทำไมมาถามว่าทำไมอยู่ดีๆรถทัวร์ถึงลงขนาดนี้
ครับ อืม ครับ อืม ครับ มาทำไมพี่เอาตัวทำไม
เพราะว่าตอนที่คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยขึ้นไปพูดถึงแบงก์ชาติค่ะนี่แหละเรื่องนี้แหละที่มันเป็นเรื่องที่หลายๆคนพูดถึง
อืม
คุณอุ๊งอิ๊งพูดว่า ตอนนี้กฎหมายพยายามที่จะให้ธนาคารแห่งชาติไทยประเทศไทยนะคะเป็นอิสระจากรัฐบาล
ครับ
เรื่องนี้ถือว่าเป็นปัญหาและอุปสรรคสำคัญมากๆในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจเพราะนโยบายทางด้านการคลังถูกใช้งานเพียงด้านเดียวมาโดยตลอด
อืม
และทำให้ประเทศของเราเนี่ยมีหนี้ที่สูงมากขึ้นและสูงเพิ่มมากขึ้นทุกปีจากการตั้งงบประมาณที่ขาดดุลถ้านโยบายการเงินที่บริหารโดยธนาคารแห่งประเทศไทยไม่ยอมที่จะเข้าใจและไม่ยอมให้ความร่วมมือประเทศของเราจะไม่มีทางลดเพดานหนี้ได้เลย
อืม
คราวนี้ตอนออกมาพูดเนี่ยหลายคนถ้าเกิดฟังคร่าวๆอาจจะรู้สึกว่าใช่ภาวะไอ้พวกลดดอกเบี้ยเนี่ยมันควรจะมีตั้งนานแล้วเพราะว่าดอกเบี้ยมันสูงขึ้น
ครับ สูงดิพี่
ภายในระยะเวลา8 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะดอกเบี้ยตั้งแต่
อ่า
0.50 ขึ้นไปจนถึง 2.50 โอ้โห
ถือว่าเยอะไหมอันนี้ผมไม่รู้ เยอะไหม
ที่สุ
รอ
ดบางคนถึงได้บ่นไงบอกว่าซื้อบ้านทีหนึ่งค่าดอกเบี้ยบานตะไทย
ก็นี่ไงก็ตอนผมผ่อนบ้านอ่ะผ่อน60,000ดอก50,000กว่า
ใช่เนี่ยแหละเขาถึงบอกว่าเฮ้ยทำไมคนถึงใช้คำว่าโปะต้องโปะเลยคุณต้องโปะเลยพอ3
อ่า
ปีปุ๊บคุณต้องโปะก่อนเพราะไม่งั้นเนี่ยดอกเบี้ยมันจะบานขึ้นไปอีก
อ่า อ่ะก็ที่เขาพูดมาก็ดูเข้าท่าอ่า
แต่คราวนี้สิพอออกมาพูดแบบนี้หลายคนบอกว่าเฮ้ยคุณวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของแบงก์ชาติได้เหรอ
ผมไม่รู้อันนี้
เนี่ยทำได้เหรอเพราะจริงๆเนี่ยเหมือนเป็นการกดดันแบงก์ชาติเอาจริงๆแล้วอะตอนแรกอะ
อืม
นายกเศรษฐาเนี่ยเขามีการนัดเจอกับ ผู้ว่าแบงก์ชาติก็คือคุณเศรษฐพุทธเมื่อประมาณ10
ครับ อืม
มกราคมที่ผ่านมานะคะซึ่งมีการพูดคุยกันแต่ตอนนั้นเนี่ยนายกพูดว่า เรื่องที่คุยเนี่ยเป็นเรื่องทั่วไป
ครับ
ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องนี้
ไม่เกี่ยวกับดอกเบี้ย
หลังๆมาเนี่ยเพิ่งประมาณเดือนที่แล้วมั้ง
อ่า
ตอนที่นายกออกมาพูดถึงเรื่องของการลดดอกเบี้ยเนี่ยผู้ว่าแบงก์ชาติไม่มา
เอาเหรอ
แต่ได้ไหมผู้ว่าแบงก์ชาติไม่เข้าร่วมในการประชุมหรือการแถลงด้วยนะคะ
อืมอืม
หลายคนก็เลยบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วคุณไปกดดันอย่างเงี้ยมันไม่ได้
อืม
และที่สำคัญทำไมถึงโดนดราม่าอีกเพราะเกิดจากว่าอะไรรู้ไหมเกิดจากว่าตอนที่คุณอุ๊งอิ๊งพูดขึ้นมาเนี่ย
ครับ
แกถือสคริปต์อ่าน
อ๋อ
คนบอกว่าเฮ้ย คุณถือสคริปต์อ่าน
อ่า
คุณ แปลกๆนะเหมือนคุณไม่เข้าใจมันจริงๆที่จะพูด
เอาแล้วทำไม กลัวลืมหรือเปล่ามันเยอะ
นี่เห็นไหมมันอันนี้เราคิดในแง่ของเราใช่ไหมมันอาจจะเยอะแต่คนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าตอนที่เป็นคุณพ่อเนี่ย
กลัวลืมป่ะพี่
ไม่ต้องเลยเพราะท่านเข้าใจคือเหมือน
อ๋อคุณทักษิณ
คุณทักษิณเขาเข้าใจแต่พอเป็นลูกรุ่นลูกรุ่นลูกถือสคริปต์อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่โดนกล่าวถึงคราวนี้มาถึงเรื่อง
แต่พี่ดูเขาถือสคริปต์แต่เขาก็ไม่ได้มองเยอะนะ เขาแค่ถือนะ
ใช่ คือจริงๆก็อาจจะกลัวลืมกลัวพลาดว่าจะไม่ได้พูดอะไร
ไว้กันพลาดหรือเปล่า มีแล้วมีแอบมองนิดนึงเมื่อกี้
กลัวพลาดว่าจะไม่ได้พูดเรื่องอะไรหรือเปล่าคราวนี้เราเคยคุยกับคุณไหมสุริกัญญาที่เราพูดถึงเรื่องล่าสุดที่เป็นเรื่องของดอกเบี้ยใช่ไหมคะเราพูดถึงเรื่องของแบงก์ชาติ
ครับ
คุณไหมสุริกัญญาเนี่ยก็ออกมาบอกว่าจริงๆแล้ว หลายๆกลุ่มเนี่ยก็มุ่งไปถึงแบงก์ชาติเหมือนกันไอ้เรื่องการลดดอกเบี้ยเนี่ยแต่ว่าสิ่งที่มีนัยยะมากๆในฐานะของหัวหน้าพรรคที่เขาพูดถึงเรื่องกฎหมายในการให้อิสระกับแบงก์ชาติเนี่ยแล้วก็ยังระบุว่ากฎหมายที่ให้อิสระมากเกินไปเป็นอุปสรรคในการดำเนินนโยบายของทางรัฐนะคะซึ่งทางฝั่งนิติบัญญัติเนี่ยต้องเก็งข้อสอบแล้วว่าขณะนี้จะมีการแก้ไขพระราชบัญญัติคือพรบธนาคารแห่งประเทศไทยจากทางสสพรรคเพื่อไทยหรือไม่ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากอธิบายง่ายๆก็คือธนาคารแห่งชาติ
ครับ
เป็นอิสระ
ครับ
ไม่ขึ้นกับรัฐบาล
คือก็แล้วแต่เขาเลย
ถูกต้องคุณจะประชุมยังไงก็แล้วแต่ธนาคารแห่งชาติบอกไม่ก็คือไม่
คือห้ามยุ่ง
มันเป็นอิสระไงใช่แต่ณตอนนี้เขาบอกว่าเฮ้ยงั้นอาจจะมีพรบไหมว่าให้แบงก์ชาติเนี่ยมาขึ้นอยู่กับรัฐบาลเพื่อเวลาทำงานมันจะได้ง่ายเหมือนคุณมีเงินอยู่ตรงหน้าอยู่แล้วแล้วคุณจะใช้เงินตรงนี้ทำอะไรก็ได้เดี๋ยวนั้นเลยโดยที่ไม่ต้องมีการประชุมเพิ่มหรือว่าอะไรอย่างนี้นี่พี่อธิบายแบบเข้าใจง่ายๆอ่ะ
ถูกไหมพี่ห้ามยุ่งถูกไหม ครับ ดีมากพี่ของผม
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง